ทบทวนเรื่องสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ ก็สมบัติที่เราจะต้องใช้จริงๆนะครับ ในตอนที่เราเรียน หลักสูตรจพเภสัชเนี่ย จะใช้อยู่หลักๆแค่ข้อที่1นะ1 2 3 4 ข้อที่1ถึง4แค่นั้นนะครับ ส่วน 5 6 7เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นเรา จะไปจำก็ได้หรือว่าไม่จำก็ได้แล้วแต่นะครับ ไม่ได้ใช้นะ อ่ะมาดูสมบัติข้อที่1นะครับ คือ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ ถ้ายกกำลังศูนย์นะครับ อะไรก็ตามยกกำลังศูนย์โดยที่อะไรก็ตามนั้นเนี่ย ไม่ใช่ศูนย์นะครับ มันจะเท่ากับ1เช่น10ยกกำลังศูนย์จะเท่ากับ1อย่างนี้นะครับ สมบัติข้อที่2ถ้าเลขชี้กำลังนะครับ เป็นเครื่องหมายใดๆก็ตามนะ ถ้ามันถูกสลับตำแหน่งนะครับ ให้กลายเป็นเศษส่วน เลขชี้กำลังจะมีเครื่องหมายเปลี่ยนไป เช่น อันนี้ a ยกกำลังลบ n นะครับ ข้างบนเนี่ยมันอยู่ ตอนที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย เลขชี้กำลังมันเป็นลบนะครับ พอเราสลับตำแหน่งให้กลายเป็น เศษ1ส่วน a ยกกำลัง n นะครับ เราจะเห็นว่าเลขชี้กำลังเนี่ยตัว n มันเปลี่ยนไปกลายเป็น n ธรรมดาไม่ติดลบนะครับ หรือ กลับกันนะครับ ถ้าเป็นข้างบนมันอยู่เป็น a ยกกำลัง n นะครับ ถ้าเราเอามันไปไว้ข้างล่างนะครับ ให้มันกลายเป็นเศษส่วนนะครับ จะพบว่ามันจะเท่ากับเศษ1ส่วน a ยกกำลังลบ n นะครับ จากเดิมดูอยู่ข้างบนดีๆเป็นบวกนะครับ พอเอาไว้ข้างล่างกลายเป็นลบเลยนะครับ แบบนี้ สมบัติข้อที่3นะครับ ก็คือถ้าเลข2ตัวคูณกันโดยที่ มีฐานเหมือนกัน แต่เลขชี้กำลังเนี่ย จะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้นะ ถ้าเลข2ตัวมันคูณกัน โดยที่เป็นเลขยกกำลังนะครับ เลข2ตัวคูณกันเป็นเลขโดยที่ตัวนั้นเป็นเลขยกกำลังทั้งคู่นะ และ ฐานเนี่ยเหมือนกันนะครับ เป็น a เหมือนกัน ผลลัพธ์นะครับ มันจะเท่ากับเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ และสมบัติข้อที่4นะครับ ก็คือมันก็จะคล้ายๆกับเอาสมบัติข้อที่2มาใช้นั่นแหละนะครับ ก็คือ เราจะเห็นว่านะครับ เลข2ตัวมันหารกันนะครับ โดยที่มีฐานเหมือนกัน ถ้า อยากจะให้มันหาผลลัพธ์ให้ได้นะครับ เราต้องเอาเลข ที่อยู่ข้างล่างนะ ยกขึ้นมานะครับ อยู่ข้างบน แล้วก็เลขชี้กำลังมันจะเอามาลบกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราดูดีๆนะครับ เราจะเห็นว่า a ยกกำลัง n ข้างล่างเนี่ย การย้ายขึ้นมาข้างบนเนี่ย มันจะทำให้ n ติดลบถูกไหมครับ นี่ ที่มันตรงกับสมบัติข้อที่2 เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่า n ที่อยู่ข้างล่างเป็น n ธรรมดา แล้วย้ายมาข้างบนมันจะติดลบ มันก็คือ ทำให้เกิดรูปประโยคนี้ขึ้นมาว่าเป็น a ยกกำลัง m ลบ n แบบนี้นะครับ ถามว่าเราจะย้าย m ไปไว้ข้างล่างได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าย้าย m ที่เป็นบวกไปไว้ข้างล่างเนี่ย m ตรงเนี้ย ยกกำลัง m ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นยกกำลังลบ m นะครับ คำตอบมันจะกลายเป็นเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n ลบ m แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับโอเค ส่วนข้อ 5 6 7 ขอไม่พูดถึงนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของเลขยกกำลังนะครับวิธีการคิดนะอันแรกนะครับ10ยกกำลัง0เท่ากับ1ใช่ไหมเพราะว่า ฐานเป็นอะไรก็ตามที่ไม่ใช่0แล้วยกกำลัง0มันจะเท่ากับ1นะครับ10ยกกำลัง1เท่ากับ1 10ยกกำลัง3ก็คือ 1,000 นะครับ10ยกกำลัง6ก็คือ1ล้านนะครับ เนาะ10ยกกำลังลบ3นะครับก็คือ 0.001 นะครับ10ยกกำลังลบ6ก็คือ 0.0000001 10ยกกำลังลบ9ก็คือ 0.0000000 กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวแล้วก็1ทีนี้ให้ดูนะครับข้อสังเกตของ วิธีคิดเลขยกกำลังที่ มีฐานเป็น10นะครับ ถ้านะครับเลขยกกำลังข้างบนเนี่ย มีค่าเป็นบวกอะไรก็ตามนะ เป็นบวกเช่นบวก3นะครับหรือบวกอะไรก็ตาม คำตอบนะครับมันจะมีค่าเท่ากับเลข1แล้วก็ตามท้ายด้วยจำนวน0ที่เท่ากับเลขชี้กำลัง คำตอบจะเท่ากับ1แล้วก็ตามด้วยเลข0ที่เท่ากับเลขชี้กำลังไม่เชื่อลองดูข้อนี้10ยกกำลัง6 4ก็ได้4 10ยกกำลัง4นะครับมันจะเท่ากับ1แล้วก็ตามด้วยเลข0 4ตัว นะครับ หรือ10ยกกำลัง6เท่ากับ1ด้วยตามด้วยเลข0 6ตัว มันจะทำให้เราคิดเร็วขึ้นนะครับไม่ต้องมาใช้เครื่องคิดเลขนะ สามารถหาคำตอบได้เลยนะครับ เนื่องจากว่า บางทีเนี่ยถ้าเราเครื่องคิดเลขเราไม่มีเลขยกกำลังเนี่ยเราก็ต้องมานั่งกดใช่ไหม แบบอยู่10ยกกำลัง3ก็เท่ากับ10คูณ10คูณ10อะไรแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะช้าอ่ะทีนี้ นั่นคือหลักการแรกนะครับก็คือถ้าเป็น10ยกกำลังเลขอะไรก็ตามที่เป็นบวกนะครับ คำตอบจะเท่ากับ1แล้วก็ตามด้วยเลข0นะครับ ตามจำนวนที่อยู่ข้างบนเช่นมี7ก็คือ7ตัวนะครับทีนี้ถ้าเป็นเลขติดลบล่ะ ถ้าเป็นเลขติดลบมันจะใช้หลักการเหมือนการสะท้อนของกระจกนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อสังเกตนิดนึงเช่นนะครับ10ยกกำลังลบ3 มันจะเท่ากับ 0.001 ให้สังเกตดีๆครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ10ยกกำลัง3มันเท่ากับ 1,000 มันเป็นเลขที่เหมือนเป็นกระจกของกันและกันนะครับแต่มีจุดต่างอย่างเดียวนะครับก็คือ ตรงนี้เนี่ย มันมีทศนิยมหลังเลข0ตัวแรกนะครับ แค่นั้นเองนะครับมาลองดูตัวอื่น ถ้าเป็น10ยกกำลัง สมมตินะครับ10ยกกำลังลบ4เราจะเห็นว่าคำตอบมันจะเป็น10จุดไม่ใช่ 0.0001 เลข0มี4ตัวนะครับตามท้ายด้วย1นะครับแล้วก็มีทศนิยมอยู่หลังเลข0ตัวแรก นี่คือหลักคิดแบบคิดเร็วๆนะครับ โอเค หรือคำตอบของข้อเมื่อกี้10ยกกำลังลบ9มันจะเท่ากับเลข0 9ตัวเขียนไปก่อนเลยนะครับเพราะมันติดลบมันจะถอยหลังนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9นะครับลงท้ายด้วย1แล้วก็ใส่ทศนิยมไว้ตรงนี้นะครับนับดูดีๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยยังไงก็ไม่ผิดนะครับประมาณนี้นะครับการ คิดเลขยกกำลังนะครับแบบเป็นบวกแล้วก็แบบเป็นลบที่มีฐานเป็น10เท่านั้นนะ ฐานเป็นตัวอื่นมันต้องกดเอามาคูณกันนะครับเช่น6กำลัง3อย่างเงี้ยมันต้องเป็น6คูณ6คูณ6นะมันจะมาคิดแบบเลขสูตรมาวางแบบนี้ไม่ได้นะมันคิดได้เฉพาะเลข ฐานที่เป็น10เท่านั้นนะครับ ต่อมาดูข้อต่อมานะครับก็คือ เป็นการเอาเลขนะครับที่มี ฐานเหมือนกันนะครับมาคูณกันเลขชี้กำลังก็จะบวกกันถูกไหมครับ10กำลัง5นะครับคูณ10กำลัง2มันจะเท่ากับ10ยกกำลัง5บวก2อันนี้ก็คือได้เท่ากับ10ยกกำลัง7นะครับคำตอบที่เป็นจำนวนเต็มก็จะเป็นเอา1ไว้ข้างหน้าแล้วก็เลข0 7ตัวครับ แบบนี้ นะครับ ต่อมานะครับ ข้อต่อมาเป็น10ยกกำลังลบ3คูณ10ยกกำลัง6นะครับ ก็เลขคูณกันอยู่ก็เอาเลขชี้กำลังบวกกันนะครับแต่ปรากฏว่า ตัวหนึ่งมันเป็นติดลบ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ10เท่ากับนะ ยกกำลังลบ3บวก6ซึ่งลบ3บวก6มันเท่ากับ10ยกกำลัง3คำตอบข้อนี้คือ 1,000 นะครับ ต่อมานะครับ มีเลขข้างหน้าแล้วอย่างที่อาจารย์เคยบอกถ้ามัน3คูณ10ยกกำลัง3มันก็จะเท่ากับ เอา3คูณ 1,000 ก่อนก็ได้นะครับทำเลขยกกำลังให้เป็นเลขเต็มๆก่อน เท่ากับ 3,000 นะครับข้อนี้ เมื่อกี้ข้อนี้นะครับข้อต่อมา3คูณ10ยกกำลังลบ3ทำยังไงเราก็เหมือนเดิมครับ3คูณ10กำลังลบ3นะครับเท่ากับ3คูณ มี2วิธี จะขอให้ดู2วิธีเลยนะวิธีแรกคือทำให้เลขตรงเนี้ยให้มันเลขชี้กำลังเนี่ยมันเป็นบวกก่อน นะครับก็จะเป็น3คูณเศษ1นะครับ ส่วน10ยกกำลัง3มาจากไหนมาจากการที่เราเอา ลบ3ตรงนี้ดันมันลงข้างล่างนะครับมันก็เลยกลายเป็น เลข3ข้างล่างตรงนี้แล้วทีนี้ข้างล่างตรงนี้มันก็จะกลายเป็นเท่ากับ3คูณเศษ1ส่วน 1,000 นะครับเพราะว่า10กำลัง3เท่ากับ 1,000 นะครับดังนั้นเราก็ กดเครื่องคิดเลขก็ได้ครับก็คือจะเป็น3คูณ1หาร 1,000 หรือจริงๆก็คือเอา3หาร 1,000 ได้เลยนะครับ ก็จะได้คำตอบนะครับคำตอบคือเท่าไหร่ เท่ากับ 0.003 นะครับ ทีนี้ ถ้าคิดอีกวิธีหนึ่งล่ะอีกวิธีหนึ่งคืออะไรก็คือ มัน3คูณ10ยกกำลังลบ3ใช่ไหม มันก็จะเท่ากับ3นะครับคูณ 0.001 นะครับ 3.001 แล้วก็กดเครื่องคิดเลขก็ได้ครับแบบนี้นะครับ3คูณ 0.001 เลยก็ได้เหมือนกันนะไม่ต้องแบบเปลี่ยนย้ายข้างย้ายขึ้นย้ายลงนะครับ เดี๋ยวเรางงเนาะ ต่อมา ข้อต่อมานะครับ3ส่วน10ยกกำลังลบ3นะครับ3ส่วน10ยกกำลังลบ3ทำได้2วิธีเหมือนกันคือย้ายตัวนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับกลายเป็น3คูณ10ยกกำลัง3ก็เท่ากับ 3,000 นะครับ มันจะไปเท่ากับข้อนี้นะ นี่ นะครับเข้ากันนะครับ หรือ ทำอีกวิธีหนึ่งนะครับทำยังไง3ส่วน10ยกกำลังลบ3นะครับมันก็จะเป็น3ส่วน 0.001 ใช่ไหมครับเราก็กดเครื่องคิดเลขเลย3หาร 0.001 ได้เท่าไหร่ซึ่งคำตอบมันก็จะเท่ากัน นะครับ ต่อมานะครับ เลขนี้นะครับ3นะครับ10ยกกำลังลบ3คูณด้วย10กำลัง3นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีเลข ยกกำลังที่ฐานเหมือนกันอยู่แต่ว่าอยู่คนละฟากฝั่งนะครับเราก็ทำการ ย้ายมันให้ไปอยู่ ที่เดียวกันก็ได้หรือว่าเราจะแปลงให้มันเป็นเลขจำนวนเต็มแล้วเราก็คิดออกมาเลยก็ได้ จะขอทำวิธีแรกกันก็คือย้ายให้มันไปอยู่ด้วยกันนะครับ ย้ายขึ้นจะย้ายขึ้นหรือย้ายลงก็ได้แต่ถ้าให้แนะนำนะครับ ให้ย้าย เลขที่มีเลขชี้กำลังที่เป็นลบ เนี่ย ให้ย้ายมันให้มันกลายเป็นบวกซะนะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็น3นะครับคูณ10ยกกำลัง3มาจากตรงนี้นะ แล้วก็ คูณด้วยนะครับ10ยกกำลัง3มาจากตรงไหนก็คือมาจากตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันเป็นลบ3พอย้ายขึ้นไปไว้ข้างบนมันก็เลยกลายเป็น3นะครับก็คูณกันเลย2อันนี้ฐานเหมือนกันพอคูณกันมันก็จะกลายเป็น10ยกกำลัง6ใช่ไหมครับ คำตอบก็จะได้3ล้านแบบนี้นะครับ โอเค ข้อต่อมานะครับ3นะครับคูณ10ยกกำลังลบ3แล้วก็คูณด้วย10กำลังลบ3อีกทีนึง หารนะหาร10กำลังลบ3แล้วคูณด้วย10กำลังลบ3ทีนี้ ทำยังไงถ้าดู สังเกตดีๆนะมันเหมือนกัน นะครับตัดทิ้งได้เลยนะครับข้อนี้ตอบ3ทีนี้ถ้าไม่ตัดทิ้งทำไง เราจะย้ายก็ได้ครับเราจะย้ายก็ได้ย้ายยังไง เนื่องจากมันเป็นลบทั้งคู่นะครับวิธีย้ายก็คือ จะย้ายตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับ งั้นก็อาจารย์จะขอย้าย จากข้างล่างขึ้นบนแล้วกันนะครับย้ายจากข้างล่างขึ้นบนข้างบนนี้มันเป็นลบ3เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่มาจากข้างล่างนะจะขอใช้สีเหลืองนะครับ มันก็จะกลายเป็น10ยกกำลัง3นะครับตอนแรกเป็นลบ3นะขึ้นมาเป็น10ยกกำลัง3ทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เลขฐานกำลังนะครับเหมือนกันเลขชี้กำลังจะเอามาบวกกันซึ่ง พอเอา3มาบวกกับลบ3 3บวกลบ3มันเลยได้0มันจะกลายเป็น10ยกกำลัง0ซึ่งอะไรก็ตามยกกำลัง0มันเท่ากับ1ใช่ไหมครับมันก็เลยกลายเป็นว่า ตัวเนี้ยมันก็เลยเหลือ1นะครับก็กลายเป็น3คูณ1คำตอบมันก็คือ3เหมือนเดิมก็เหมือนที่เราตัดเลขทิ้งนั่นแหละนะครับคำตอบเดียวกันนะ โอเค ต่อมานะครับข้อต่อมา3นะครับส่วน10ยกกำลังลบ3คูณ10ยกกำลังลบ6อย่างที่อาจารย์บอกถ้าเกิดว่าเป็นลบให้ขยับตัวที่เป็นลบนะครับแต่ปรากฏว่าข้อนี้เป็นลบทั้งคู่นะครับ แล้วจะขยับตัวไหนดีแนะนำว่าให้ขยับตัวที่มีลบเยอะกว่านะครับ อันนี้มันลบ3อันนี้ลบ6เราขยับลบ6ดีกว่า ซึ่งพอขยับปุ๊บนะครับมันก็จะกลายเป็น3คูณไม่คูณแล้วเพราะถูกขยับหนีนะครับ3หารด้วย10ยกกำลังลบ3อยู่ที่เดิมนะครับลบ3ตรงนี้คูณด้วย10ยกกำลัง6นะครับ แบบนี้นะครับ6มาจากไหน6มาจากเราย้ายจากลบ6มาไว้ข้างล่างเนาะ ซึ่งพอมาคูณกันแบบนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันต้องเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับมันก็เลยจะกลายเป็นลบ3บวก6นะครับลบ3บวก6มันก็จะเหลืออยู่แค่10ยกกำลัง3นะครับ มันก็เลยเหลือเศษ3ส่วน10ยกกำลัง3นะครับคำตอบข้อนี้ก็เลยจะได้เป็น 0.003 นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น 1,000 เนาะแล้วก็ เป็น3หาร 1,000 นะครับมันก็จะได้ 0.003 โอเค ทีนี้มาดูข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้าย3ส่วน10ยกกำลังลบ6นะครับคูณด้วย10ยกกำลังลบ3จะเห็นว่านะครับ ตัวนี้มีลบเหมือนกันตัวนี้ก็ลบแต่ว่าลบข้างล่างมันเยอะกว่าเราก็ขยับข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะเท่ากับ3คูณ10ยกกำลังลบ3ตัวนี้คือค่าเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับมันคูณอยู่ข้างบนนะนี่ นะครับคูณด้วยนะครับ10ยกกำลัง6นะครับ มาจากไหนมาจากข้างล่างนี้ตอนแรกเป็นลบเราย้ายไปข้างบนนะครับเป็นบวก พอเลขฐานเหมือนกันนะครับก็เอาเลขชี้กำลังนะ มาบวกกันนะครับก็จะเท่ากับ3คูณ10ยกกำลัง3เพราะว่าลบ3นะครับบวก6เท่ากับ3คำตอบเลยก็คือ 3,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องเลขยกกำลังเราจะใช้แค่ฐาน10เท่านั้นนะ โอเคถ้าใครสงสัยอะไรก็พิมพ์ถามได้นะครับ หรือว่าดูซ้ำนะครับถ้ายังไม่เข้าใจนะ โอเค